ลูกสาวน้าค่อมอัปเดตอาการพ่อหลังฟอกไต จากกรณีที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรดังเผยในรายการหนึ่งอัปเดตอาการน้าค่อมแทนลูกสาวว่าอาการน้าค่อมตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจที่ปากเพราะมีอาการปอดอักเสบโดยเมื่อวานนี้อาการหนักลงไปอีกคือไตวายแล้วจึงอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับน้าค่อมด้วยแจ้งภรรยาแจ๊สชวนชื่นยกรถตู้ให้กับโรงพยาบาลรับผู้ป่วยอาการหนักจากนั้นในช่วงเย็นของวันเดียวกันไอซ์ ณภัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อมชวนชื่นและแบงค์อธิกิจสามีเผยอาการของคุณพ่อเพิ่มเติมประมาณว่าอาการของพ่อค่อมแย่ลงซึ่งอาการไตวายเกิดจากเชื้อโรคส่วนอาการพ่อตอนนี้ก็เหมือนที่อัปเดตไปซึ่งการฟอกไตแล้วอาการจะดีขึ้นเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาเวลาอาจจะทำให้พ่อฟื้นฟูได้เร็วขึ้นซึ่งไอซ์อยากฝากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้คุณพ่อเพราะไอซ์เชื่อว่าพลังบวกน่าจะทำให้พ่อได้รับบ้างโดยตอนนี้ไอซ์ต้องเข้มแข็งเพราะแม่ก็ติดโควิดเราต้องสู้เราไม่รออะไรให้เกิดแล้วสู้เราทำเท่าที่ทำได้ก็ทำเต็มที่พวกเราต้องเข้มแข็งเพราะเราต้องเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยด้านอาการคุณแม่ตอนนี้เหมือนคนปกติเลยอาจจะมีเบื่ออาหารนิดหน่อยเพราะเครียดตอนนี้ขอเลยว่าอย่าให้แม่เป็นอะไรขอให้แม่สู้ตอนนี้ครอบครัวยังให้กำลังใจกันดีเราต้องเรียกขวัญกันทุกวันเราต้องมั่นใจในตัวหมอ